สุขสบายดีพี่น้อง สุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้เกียงสาวลาวสิพามาหดผักเบิ่งพี่น้อง กำลังขึ้นเลย ถี่โพดพี่น้อง <laughs> ถ้ามันใหญ่จักหน่อยจะมาถอนถอนกินเนาะ กับป่นแซ่บ มาหดผักยามแลง อันนี้ผักคะน้าพี่น้องบ่อยากออก ผักคะน้านี่บ่อยากออกพี่น้อง ผักบุ้งก็บ่ค่อยออกพี่น้องจ้า เนี่ยผักบุ้ง มาลอมมาแลมมาลอมมาแลม ฟักทองออกอยู่พู้นฟักทอง ฟักทองจ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักกาด ผักกาดพี่น้อง มาหดผักนำกันเนาะ หดผักยามแลงพี่น้องจ้า มันแห้งๆดินมันใส่ตะกร้ามันแน่นเนาะพี่น้องเนาะ มันแห้ง ถ้ามันใหญ่จักหน่อยพี่น้อง ถอนกินเนาะ ป่นกับอีปูนา โอ้ยสิแซ่บ บ้านเราป่นใส่ปูนา มันแห้งหลายพี่น้องจ้ะ เพราะมันเป็นตะกร้าเนาะ มันน้ำมันไหลผ่าน เดี๋ยวเกี่ยงไปเอายังหอกลังรองเลย ยังเขียวงามอุ่มทุ่ม สั่นๆจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย มือเกียงก็ได้ เดี๋ยวมาแยกออกเนาะพี่น้อง ตัวมันแยกออกนี่ โอ้ย แฮ่งสิงามคัก นี่ตัวนี้น้ำตัวนี้ก็ถี่เติบนะ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย หาก็ได้อาทิตย์หนึ่งนี่ อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ซองหนึ่งนี่นะ ได้หลายเติบเนาะ ซองหนึ่งนะ ขนาดนี้แหละบ่อยากออกนะ ลอมแลมลอมแลมอยู่ขนาด เสียดายเนาะ ฟักทองเจียง สิได้กินอยู่บ่ เบิ่งคือสิบ่ได้กิน สิได้กินแต่ผักนี่แหละบาดนี้ เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง คลิปสั้นๆเนาะ เพิ่งมาอัปเดตผัก ต้นหวานนั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายเบิ่งต้นมันโตแล้ว เอ้ยงามคัก งามคักพี่น้อง พี่น้องป้องปาย คันว่ามันอยู่ผู้เดียวมันก็ใหญ่เติบเลยพี่น้องนี่นะเห็นบ่ มันกึ่งๆผักกวางตุ้งบ่เขาเอิ้น ผักกวางตุ้งน่ะเนาะ บ้านเอิ้นผักกาด กาดดอกผักกาดหยังนะ แม่นบ่ผักกาดดอก แต่ในซองมันน่ะเป็นผักกาดหัวโตๆพี่น้อง เพราะมันขึ้นมาแล้วมันคือตรงคักแท้ เบิ่งดูพู้นน่ะ ถี่คักปานหยัง เดี๋ยวเกียงกันให้มันใหญ่กว่านี้เกียงสิถอนเอาไปกินกับป่นพี่น้อง คือสิแซ่บคัก เนาะ ใหญ่หลายก็บ่แซ่บเดะ ให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง อันนี้ยังบ่ใหญ่ปานใด คันอยู่ผู้เดียวมันก็ใหญ่เติบนะ แล้วถ้ามันมันจีบๆกันเนาะ มันหงำกันนะ ภาษาบ้านเราก็มันหงำ <laughs> มันหงำมันหงำ อิหยังล่ะโผล่ขึ้นมานี่นะ ต้นอิหยังล่ะบาดนี้ คือเป็นต้นอันนี้ เป็นขนไหมพี่น้อง หึ บ่แม่นนะต้นผักกาด อืม ต้นหยังล่ะบาดนี้ คือเป็นขนคักแท้ สงสัยหลงมาพี่น้องนี่สองต้น ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ มันคือต้นหยัง จะเป็นผักกาดคือกันบ่ บ่เคยเห็นนะเป็นขนๆ มันจะเป็นเงาๆเนาะ อืม กล้องเราบ่โฟกัส กล้องเรามันบ่โฟกัสปานใดพี่น้อง โอ้ หดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันยังบ่ขึ้นพี่น้อง มันบ่อยากขึ้น หว่านพร้อมกันเลยพี่น้อง แต่ว่านางบ่ขึ้น เดี๋ยวหดต้นไม้ต่อก่อนพี่น้อง ต้นไม้มันเริ่มเหี่ยวแล้วเห็นบ่นะ ต้นนางกงนางกวัก อันนี้ก็นางกวักคือกันพี่น้อง กวักคนละแบบกำลังดอกตัวนั้น ไปเลยเด้อพี่น้องจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ มาชมผักสวยๆ นำเกียงสาวลาว เออลืมให้เบิ่งต้นอันนี้พี่น้อง อัปเดตใหม่ นี่ต้นอันนี้นะ เพิ่นแตก เพิ่นออกดอกแล้วพี่น้อง เนี่ย ออกดอกแล้วได้ อันนี้พันธุ์ใหญ่ นี่ สองสามดอกพี่น้องนี่ อันนี้ดอกใหญ่ สวยสวย งามเนาะ อันนี้พันธุ์น้อย หากะแตกออกนี่ นี่ เพิ่นแตกออก แตกออกแล้วคนละสีเนาะพี่น้อง ตัวแตกนี่เขียวดีงามคัก นี่ หลายต้นอยู่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ค่อยมักน้ำพอปานใดดอก สองมื้อสามมื้อเกี่ยวหดเทื่อหนึ่ง เนี่ย เกี่ยงแยกออก เดี๋ยวว่าสิมาเติมดินใส่เพิ่นอยู่ อืม อาจจะผู้ด่างผู้เดิง <laughs> ทั้งด่างทั้งเดิงเขาว่า เนี่ยอะหยังบ่รู้จักต้นดอกพี่น้องปลูกไปจั่งซั้นล่ะไอ้ยะนาง ย่านางย่านาง ไปแล้วจ้าพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งเนาะบ่มีหยังถ่าย ก็มีตะไคร่นำหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องจ้า อุ้ยดอกนี้งามค่ะ